PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
การพยายามทำความเข้าใจกระบวนการทางวิศวกรรมที่มันซับซ้อนมากๆนะครับ จากแผนภาพอย่างPFD หรือ P&ID ที่มีแต่สัญลักษณ์เต็มไปหมดเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องท้าทายไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย
ครับ แล้วเราจะทำยังไงให้ข้อมูลที่ดูซับซ้อนพวกนี้ กลายเป็นเรื่องราวที่คนทำงานหรือว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ จริง ๆ มันก็มีเหมือนเป็นศิลปะในการแปลข้อมูลทางเทคนิคพวกนั้นนะคะ ให้ออกมาเป็นเอกสารที่เราเรียกว่าคำบรรยายกระบวนการหรือ process description ซึ่งต้องเขียนให้มันชัดเจน อ่านแล้วเข้าใจง่ายเป็นระบบค่ะ
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างแล้วก็เทคนิคสำคัญสำคัญใช่ไหมครับ ในการสร้างคำบรรยายกระบวนการ ให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะตำแหน่งไหน เข้าใจภาพรวมการทำงานของโรงงานได้ตรงกัน
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายคือสร้างความเข้าใจร่วมกันให้ได้มากที่สุด
โอเคครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลย ทำไมการมีคำบรรยายกระบวนการที่ดีเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้นแหละครับ
เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสารหลักจริง ๆ ค่ะ ที่ทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิศวกรด้วยกันเอง คนที่คุมเครื่องจักรหน้างาน หรือฝ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามองเห็นภาพเดียวกัน เข้าใจตรงกันว่าในกระบวนการนั้น ๆ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับครับ
มันช่วยลดความเข้าใจผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังเหมือนเป็นคลังความรู้ให้คนใหม่ ๆ ที่เข้ามาเรียนรู้งานได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วโครงสร้างพื้นฐานของคำบรรยายที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงบ้างครับ ต้องมีหัวข้ออะไรบ้าง
โดยทั่วไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นระบบอ่านง่ายเข้าใจง่ายเนี่ยเขามักจะแบ่งเป็นสัก 7 ส่วนหลักๆ ค่ะ
7ส่วนเลยเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นบทนำคร่าวๆเลยว่า หน่วยนี้หรือโรงงานนี้ทำอะไร วัตถุประสงค์คืออะไรกำลังการผลิตเท่าไหร่
อือหือภาพรวมก่อน
ใช่ค่ะ ต่อมาก็วัตถุดิบระบุให้ชัดเจนเลยว่า ใช้อะไร มาจากไหน มีคุณสมบัติสำคัญอะไรที่ต้องรู้บ้าง
ครับ
ส่วนที่ 3 อันนี้คือหัวใจเลย กระบวนการหลักจะอธิบายการทำงานทีละขั้นตอน ตามอุปกรณ์หลักๆ โดยต้องระบุ tag number ของอุปกรณ์เสมอ
อ๋อ tag number เช่น R 101อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ เช่น R 101สำหรับ Reactor หรือ T 201สำหรับ Tower ต้องบอกหน้าที่มัน สารที่เข้าที่ออก สภาวะการทำงานสำคัญสำคัญ เช่น อุณหภูมิ ความดัน
ครับ ละเอียดเลย
ส่วนที่ 4 ก็คือผลิตภัณฑ์และผลพลอยได้ สุดท้ายแล้วได้อะไรออกมา คุณภาพเป็นยังไง เก็บที่ไหน จัดการยังไง
ครับผม
5 คือสาธารณูปโภค พวกไอน้ำ น้ำหล่อเย็น ไฟฟ้าที่ต้องใช้ในกระบวนการนี้ มันใช้ทำอะไรบ้าง
อือหือ
6 คือเรื่องการควบคุม พวกตัวแปรสำคัญสำคัญ อุณหภูมิ ความดัน หรืออัตราการไหล เราควบคุมมันยังไง ใช้เครื่องมือวัดตัวไหน วาล์วตัวไหน ก็ต้องอ้างอิง tag number อีก รวมถึงระบบควบคุมหลักอย่าง DCS หรือ PLC ด้วยค่ะ ว่ามันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง
ครับ
และสุดท้ายส่วนที่ 7สำคัญมาก ๆ คือความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ต้องระบุเลยว่ามีระบบป้องกันอะไรบ้าง เช่น พวกวาล์วนิรภัย PSV หรือระบบ Interlock ต่างๆ แล้วก็การจัดการของเสียด้วยค่ะ
โห เป็นโครงสร้างที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับ ฟังดูเป็นระบบดีจริง
ใช่ค่ะ มันช่วยให้ไม่ตกหล่นประเด็นสำคัญ
ๆ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีเทคนิคอะไรที่จะช่วยให้การเขียนคำบรรยายพวกนี้ มันมีประสิทธิภาพสูงสุดอ่านแล้วเข้าใจง่ายจริงๆมั้งครับ
มีหลายอย่างนะคะ แต่ถ้าให้เน้นๆเลยก็คงเป็น 2 เรื่องหลักๆ ค่ะ อย่างแรกคือความชัดเจนและกระชับ ต้องใช้ภาษาเทคนิคที่ถูกต้อง แม่นยำ ไม่เขียนอะไรเยินเยอะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆๆๆๆๆๆเลยคือ ต้องอ้างอิงอุปกรณ์ด้วย tag number ตลอด
ครับ การอ้างอิง tag number เนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่บอกว่าของเหลวจากถังถูกปั๊มส่งไป แบบนี้มันกว้างไป ต้องระบุเลยของเหลวจาก V101 ถูกส่งโดยปั๊ม P101 ไปยัง Y101 อะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับการระบุชื่อเฉพาะให้เลย ลดความสับสนไปได้เยอะ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราติดป้ายชื่อให้เครื่องจักรทุกตัวเลย แล้วเทคนิคที่ 2 ก็คือการเน้นจุดสำคัญและความปลอดภัยค่ะ เวลาอธิบายแต่ละส่วนควรจะชี้ให้เห็นเลยว่ามีสภาวะการทำงานตรงไหน ที่อาจจะเป็นอันตราย หรือเป็นจุดที่ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษ และที่สำคัญต้องระบุมาตรการป้องกันที่มันเชื่อมโยงกับอุปกรณ์นั้นๆ โดยตรงไปเลย
เช่น
เช่น ถัง R101 เนี่ยมีการติดตั้งวาล์วนิรภัย PSV 101 นะ เพื่อป้องกันกรณีความดันมันสูงเกินไป หรือปั๊ม P201 ตัวนี้จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะ ถ้าสัญญาณระดับของเหลวในถัง V201 มันต่ำเกินไป LAL 201 เพื่อป้องกันปั๊มเสียหาย
อ๋อ คือเชื่อมโยงระบบความปลอดภัยเข้ากับการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ เลย
ใช่ค่ะ มันทำให้คนอ่านเห็นภาพชัดเจนว่ามีระบบป้องกันอะไรอยู่ตรงไหน และทำงานเมื่อไหร่ เคยมีกรณีนะคะที่ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงื่อนไขในถังปฏิกรณ์ตัวหนึ่งทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา เพราะว่าคำบรรยายเดิมมันไม่ได้ระบุเรื่อง interlock ไว้อย่างชัดเจน แต่พอเราปรับปรุงใหม่ใส่ tag number กับเงื่อนไขเข้าไป ปัญหาแบบนั้นก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ พอจะยกตัวอย่างภาพรวมของกระบวนการที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับว่า การใช้โครงสร้างกับเทคนิคนี้ มันช่วยให้เข้าใจได้ยังไง
ได้ค่ะ ลองนึกภาพกระบวนการที่มันใหญ่ ๆ ซับซ้อนสอนหน่อย อย่างเช่น การผลิตแอมโมเนีย หรือการกลั่นน้ำมันดิบ หรือแม้แต่การผลิตเอทานอลก็ได้ค่ะ การเราใช้โครงสร้าง 7 ส่วนนี้ แล้วก็ใส่รายละเอียด tag number กับเรื่องความปลอดภัยอย่างที่ว่าไปเนี่ย มันจะช่วยให้เราไล่เรียงทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะ เราจะเห็นภาพตั้งแต่ วัตถุดิบเข้ามา ผ่านขั้นตอนต่างๆ R101 T201 P101 มีการควบคุมยังไง อุณหภูมิ ความดัน ควบคุมด้วย DCS มีระบบป้องกันอะไรตรงไหนบ้าง PSV LAL จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายออกมา มันทำให้ภาพรวมที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่ค่อยๆ ไล่เรียงทำความเข้าใจได้ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่า การสร้างคำบรรยายกระบวนการที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเขียนเอกสารธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานกันระหว่าง โครงสร้างที่เป็นระบบ การสื่อสารที่ต้องชัดเจนแม่นยำมากๆ ใช้ภาษาเทคนิคกับ tag number ให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องดึงข้อมูลสำคัญสำคัญจากพวกแผนภาพ PNFD PNID มาใช้ รวมถึงให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องความปลอดภัยด้วย
ใช่เลยค่ะ และอีกอย่างคือมันยังช่วยเรื่องการถ่ายทอดความรู้ภายในองค์กรได้ดีมากๆด้วยค่ะ
อืมหืม จริงด้วยครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ พอเรามีโครงสร้างที่ชัดเจน ใช้ภาษาที่แม่นยำแบบนี้แล้วเนี่ย ผลที่ตามมาคือมันช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันได้แบบอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ ซึ่งในอุตสาหกรรมที่มันมีความซับซ้อน แล้วก็มีความเสี่ยงสูงๆแบบนี้ เรื่องนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
ครับผมก็นับไปว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจริง ๆ นะครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่าหลักการสื่อสารที่เน้นโครงสร้างชัดเจน ความแม่นยำ การระบุรายละเอียดสำคัญสำคัญแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้เพื่ออธิบายเรื่องราวที่ซับซ้อนในแวดวงอื่น ๆ นอกเหนือจากงานด้านวิศวกรรมได้ยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ